ทวนเพลงใหม่นะครับ มันคือ Etude number 14 ของ Gedike เนาะ แต่เราเรียก number 14 ไปเลยก็ได้ เป็นชื่อไปเลยก็ได้ มันจะเริ่มด้วยโน้ตที่เป็นชื่อเดียวกัน มีซอนฟีซอนมีซอนฟีซอนนะครับ มือขวาจะใช้นิ้ว 1 มือซ้ายจะเริ่มด้วยนิ้ว 3 นะครับ เล่นพร้อมกัน อันนี้ต้องซ้อมให้คล่องก่อนนะครับ มือขวา 1 3 2 3 1 3 2 3 มือซ้าย 3 1 2 1 3 1 2 1 พร้อมกัน อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บที่เราฝึกกันคาบที่แล้วจะเล่นมือขวาต่อไปที่ นี่นะครับซอนกับทีด้วยนิ้ว 2 4 นะครับ แล้วก็ต่อด้วยซอนกับโดอย่างนี้นะครับ ด้วยนิ้ว 1 กับนิ้ว 4 โด ต่อไปกดตัวทีนิ้ว 3 ตัวโดนิ้ว 4 เข้าฟาชาร์ปกับเรนิ้ว 1 กับนิ้ว 5 นะครับ แล้วก็ลากนิ้วโป้งลงมาที่ซอนกับที อย่างนี้นะครับ